สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับในวันนี้วันพุธที่ 16 มีนาคม 2022 เช้านี้พบกันนะครับด้วยพระธรรม1โครินธ์บทที่ 4 พระธรรม1โครินธ์บทที่ 4 ผมนำในข้อที่ 6 ถึง 21 นะครับ แบ่งปันกับเราทั้งหลายในเช้านี้ในหัวข้อที่บอกว่าอย่าออกนอกขอบเขตพระคัมภีร์ อย่าออกนอกขอบเขตพระคัมภีร์ ข้อที่ 6 และข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าเปรียบสิ่งเหล่านี้กับตัวเอง และอปอลโลก็เพื่อประโยชน์ของพวกท่าน เพื่อท่านจะเรียนรู้จากเราในคำกล่าวที่ว่าอย่าออกนอกขอบเขตพระคัมภีร์ เพื่อว่าท่านจะไม่หยิ่งผยองในการยกคนหนึ่งเหยียดอีกคนหนึ่ง เพราะว่าใครทำให้ท่านวิเศษกว่าคนอื่น ท่านมีอะไรที่ได้รับมา ถ้าท่านได้รับมาทำไมจึงโอ้อวด เหมือนกับว่าท่านไม่ได้รับมา นี่เป็น2ข้อนะครับในข้อที่ 6 และข้อที่ 7 และได้ขยายความไปในข้อที่ 8 ถึง 21 นะครับ ในเช้านี้ที่ผมได้บอกว่านำหัวข้อที่มาแบ่งกับทุกท่านนะครับที่หัวข้อที่บอกว่า อย่า ออกนอกขอบเขตของพระคัมภีร์ อย่าออกนอกขอบเขตของพระคัมภีร์คำนี้ อาจารย์เปาโลนะครับได้เขียนเพื่อจะย้ำเตือนพี่น้องนะครับในบทที่ 4 เพราะในบทที่4เนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวข้อง สิทธินะครับในการเป็นอัครทูตของเปาโล มีหลายคนในเมืองโครินธ์ที่พยายามจะโอ้อวดมีหลายคนในเมืองโครินธ์ที่พยายาม ไม่เชื่อหรือไม่เคารพในสิทธิ ของอัครทูตของเปาโลนั่นเองและพยายามหาเหตุผลหลายอย่างหรือสร้างความแตกแยก ให้กับคริสตจักรเกิดขึ้นนะครับดังนั้นอาจารย์เปาโลยืนยันสิทธิของตัวเองในการเป็นอัครทูตนะครับด้วยภารกิจการประกาศด้วยการทุ่มเทด้วยการเสียสละและในบทที่ 4 นี้เองนะครับในข้อที่ 6 จึงได้เปรียบเทียบตัวเองนะครับ และอพอลโล นะครับที่เป็นเหมือนกับผู้ที่สอนและให้คำหนึ่งที่กล่าวไว้ว่าอย่าออกนอกขอบเขตของพระคัมภีร์ ภาษากรีกนะครับใช้คำนี้มีความหมายว่า มีความหมายที่ตรงตัวว่าสิ่งที่เขียนไว้ อย่าออกนอกขอบเขตสิ่งที่ได้เขียนไว้อย่าลืมว่านะครับเวลานั้น การรวมเล่มของพระคัมภีร์ยังไม่ได้เกิดขึ้นดังนั้นจดหมายที่ถูกส่งไปยังผู้เชื่อในแต่ละเมืองแต่ละคริสตจักรนั่นคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังหมายถึง ว่านั่นคือสิ่งที่เขียนไว้และตั้งใจให้ผู้เชื่อทั้งหลายนั้นอย่าออกนอกขอบเขตหรืออย่ากระทำสิ่งที่มันเกินสิ่งที่เขียนไปถ้าเกิดสิ่งใดก็ตามที่เกินกว่านั้นหรือตกไปกว่านั้น ท่านอาจจะนำไปสู่การกระทำที่ผิดได้ ซึ่งนะครับอย่าออกนอกขอบเขตพระคัมภีร์วันนี้ผมขอนำมา3ประเด็นจากเนื้อหาโดยรวมที่เกิดขึ้นอยู่3หลักๆด้วยกัน ที่อาจารย์เปาโลได้ย้ำเตือนและเราดูด้วยกันว่าคนที่ไม่ออกนอกขอบเขตของพระคัมภีร์มีลักษณะอย่างไรบ้างอย่างแรกก็คือว่า เป็นคนที่มีความรักนั่นเอง นะคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ใน ข้อความที่อาจารย์เปาโลได้เขียนถึงได้ย้ำเตือนสติเสมอก็คือเป็นคนที่มีความรัก หรือมีความรักนะในข้อที่7ได้กล่าวอย่างชัดเจนนะครับในปลายข้อที่6ได้บอกว่าเพื่อพวกท่านจะไม่หยิ่งผยองในการที่จะยกคนหนึ่งแล้วก็เหยียดอีกคนหนึ่ง อย่าลืมนะครับในบทที่1 โครินธ์เนี่ยนะครับมีการ แตกแยกกันเกิดขึ้นและอาจารย์เปาโลได้ให้สาเหตุของการแตกแยกก็คืออะไรครับ ศิษย์เหล่านั้นหรือผู้เชื่อเหล่านั้นพยายามจะสร้าง กลุ่มคณะนะครับจากนักเทศนักประกาศที่ตนได้ชื่นชอบและยกอีกคนหนึ่งเพื่อจะเหยียดอีกคนหนึ่งทำให้รู้สึกว่าด้อยค่าลง ดังนั้นพี่น้องครับถ้าเกิดใครก็ตามหรือเราปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตที่อยู่ในขอบเขตของพระคัมภีร์ เริ่มต้นด้วยความรักนะครับเรามีความรักต่อกันไม่ได้ยกอีกคนหนึ่งเพื่อจะทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึก ต่ำกว่าหรือถูก ดูว่าด้อยค่ากว่านั่นเองนั่นคือ สิ่งที่อาจารย์เปาโลได้คาดหวังไว้ นะจากนั้นอาจารย์เปาโลในข้อที่7เนี่ยได้เหมือนมีคำถามนะครับบอกว่าเพราะว่าท่านทำเพราะว่าใครทำให้วิเศษกว่าคนอื่นหรือแล้วก็มีคำถามนะครับเป็นเหมือนย้ำให้ ถามให้กับ คนในเมืองโครินธ์ว่า เพราะว่าใครที่ทำให้ท่านวิเศษกว่าคนอื่น หรือนะครับ อาจารย์เปาโลกำลังจะย้ำและก็ให้เขาผู้อ่านได้เขียนและตอบว่า คนที่ทำให้ท่านวิเศษกว่าคนอื่นก็คือพระเยซู นะ ท่านมีอะไรที่ไม่ได้รับมาหรือคำตอบก็คือว่าไม่ อาจารย์เปาโลต้องการตอบว่าให้ผู้รับนะครับตอบว่าไม่ นะครับ พวกเราได้รับมา พวกเราได้รับมาจากพระเยซูคริสต์นะถ้าเกิดท่านได้รับมาแล้วทำไมจึงโอ้อวดนะหรือว่าท่านไม่ได้รับมา อาจารย์เปาโลเหมือนมีคำถามอีกแล้วแต่คำตอบที่อาจารย์เปาโลต้องการให้ตอบก็คือว่าใช่ เราได้รับมาจากพระเยซู เราได้รับมาจากองค์พระเยซูคริสต์ เรื่องของการที่ได้รับความรอดเรื่องการที่ได้ ยกหนี้บาป ได้การดำเนินชีวิตได้รับการอวยพร เราได้รับพระคุณของพระเยซูมา สิ่งที่สองที่ผมอยากจะหนุนใจก็คือว่าการที่เราจะไม่ออกนอกกรอบเขต ของพระคัมภีร์ก็คือว่ามีจิตใจที่สำนึกในพระคุณ มีจิตใจที่สำนึกในพระคุณ คนในเวลานั้นในโครินธ์เขา ดำเนินชีวิตโดยที่ไม่ได้ตระหนักว่าสิ่งที่เขาได้รับมาจากพระเยซูคริสต์ จึงพยายามจะโอ้อวดจึงพยายามจะเอาสิ่งที่ตนมีไปข่มคนอื่นไปดูถูกคนอื่น ทั้งที่จริงแล้วสิ่งที่เขามีก็ล้วนแล้วมาจากพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นเขาเองควรจะตระหนักและมีจิตใจที่สำนึกอยู่ในพระคุณของพระเยซูสุดท้าย สิ่งที่สามก็คือว่า เขาจะต้องมีชีวิตที่ถวายเกียรติ พระเจ้าด้วยการกระทำและด้วยการรับใช้ ข้อที่8เป็นต้นมาจนถึงข้อ21อาจารย์เปาโลได้ยกตัวอย่าง ชีวิตของท่านและพยายามจะพูดได้หนุนใจให้เขาได้เห็นความสำคัญว่า เมื่อเขาเองได้ตระหนักถึงพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว จงดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าจงใช้ชีวิตของท่าน ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการกระทำและด้วยการปฏิบัติรับใช้ นะครับเป็นที่เป็นเหมือนกับอัครทูตที่ยอมทุ่มเทสละ หลายอย่างนะครับยอมทนทุกข์ลำบากยอมหิวกระหายยอมขาดเครื่องนุ่งห่มยอมถูกโบยตี ยอมทุกอย่างตรากตรำทำงานหนักยอมถูกด่า ยอมถูกทำร้าย เพื่อข่าวประเสริฐนั้นดังนั้นจงถวายเกียรติชีวิตของท่านด้วยการกระทำและด้วยการรับใช้ เหมือนอย่าง อัครทูต ดังนั้นพี่น้องครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกท่านนะครับอย่าลืมนะวันนี้ถ้าเกิดเราดูพระคัมภีร์ด้วยกันในหัวข้อที่บอกว่าอย่าออกนอกขอบเขตพระคัมภีร์ ถ้าเกิดเราอยากเป็นเช่นนั้นจงมีความรัก 2. จงสำนึก 3. ใช้ชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ให้ถ้อยคำของพระองค์ที่เราได้ยินได้ฟังได้นำมาสู่จิตใจของเราที่เราจะตระหนักมากขึ้น ที่เราเองจะดำเนินชีวิตตามสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ ในถ้อยคำของพระองค์ในจดหมายของพระองค์ในพระคัมภีร์เพื่อเราเองจะมีความรักเพื่อเราเองจะมีจิตใจที่สำนึกในพระคุณของพระองค์มากขึ้น และเพื่อเราเองจะทุ่มเท และให้ชีวิตของเราถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยการกระทำ ด้วยการรับใช้กับพี่น้องของเรากับคริสตจักรกับสังคมเพื่อเราจะถวายเกียรติกับพระองค์ร่วมกันขอการอวยพรขอการเติบโตเกิดขึ้นกับเราในทุกๆวันขอบคุณพระองค์เจ้าเราอธิษฐานเช่นนี้ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันด้วยวันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าอวยพรครับ